สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายปีเสนอเมนู อ่อมบักหอยกินกับข้าวเจ้าเด้อจ้า มื้อนี้กินกับข้าวเจ้า อ่อมบักหอย อ่อมบักหอยใส่ชะอมเนาะ ใส่ข้าวเบียร์บ้านเฮาเนาะ อ่อมบักหอย แล้วก็สิมีแก้วปลาแดกบองจ้า แก้วปลาแดกบอง ปลาแดกบองคัดแล้วจ้ะซื้อเขามาดอกเนาะจ้ะเนาะ กับผักกาดกรอบ กับผัก กระโดนโกนกบโกนห้ากินกับอันแก้วบองเฮาเนาะจ้ะ มากินข้าวนำยายปี มื้อนี้กินข้าวสวย อ่ะ น้ำอ่อมหอยแซ่บนัว แซ่บจ้ะ เอาผักออกมาก่อน แซ่บ ปลาหอย นัวจ้า แจ่วบอง หรือปลาร้าสับ บ้านเฮาก็ขาดบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ กินข้าวขาดปลาแดกปลาร้าบ่ได้ อีกชื่อหนึ่งก็สิเอิ้นแกงสุดที่รักเนาะจ้ะเนาะ เพราะเฮาดูดจุ๊บจุ๊บ แซ่บ บางหันทายไปแล้วได้จ้ารอบหนึ่งคลิปหายพี่น้อง คลิปหาย ก็ได้ได้ทายไหมจ้า ปลาร้าแซ่บปลาร้าสับปลาร้าผัด อ่อมหอยอ่อมแซ่บๆนัวๆเนาะจ้ะเนาะน้ำก็นัวดีขนาดกินไปก็เลียไม้เลียมือไปเนาะจ้ะถ่ายคลิปคลิปหายพี่น้องเป็นคือกันบ่ <laughs> ถ่ายไปแล้วรอบนึงจ้ะคลิปอ่อมหอยหายคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาติดตามจ้าสวัสดีจ้า